อย่างโน้นดีกว่า ครับ ต่อไปนี้ฮะเป็นการสาธิตการใช้เครื่องเชื่อม Qkraft รุ่น 170 แอมป์นะครับ เราจะเชื่อมบนธูป 3.2 มิล ยี่ห้อโกเบนะครับ กับธูป 4 มิล ยี่ห้อโกเบ เดี๋ยวจะเริ่มการเชื่อมนะฮะ ขั้นตอนแรก ธูป 3 มิลนี่เราควรจะตั้ง Arc Force ไว้สัก 50% ถึง 80% ขึ้นอยู่กับ รูปแบบการเชื่อมนะครับ อันนี้ต้องลองดู ตัว Arc Force นี่จะเป็นตัวช่วย ป้องกันธูปติดนะครับธูปติด ทำให้การเชื่อมการอาร์คหลอมของธูปเนี่ย ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มการเชื่อม สังเกตเสียงเชื่อมนะฮะ เสียงการหลอมของธูป การหลอมของธูปนี่จะแบบ เสียงจะค่อนข้างหวาน ตอนนี้ตั้งกระแสประมาณ 100 แอมป์นะครับ Arc Force ประมาณ 50% สังเกต แสงจากการเชื่อมเนี่ย กับเสียงเนี่ย นะครับรอยเชื่อมน้องลองเคาะดูรอยเชื่อมหน่อย เหล็กนี่ สังเกตรอยเชื่อมนะครับ รอยเชื่อมจะค่อนข้างเป็นเกล็ดต่อเนื่อง นะฮะต่อไปจะเป็นธูปจะลองที่ธูป 4.2 มิล ของโกเบ วันนี้เราจะปรับกระแสขึ้นไป เอาสูงสุดเลยกัน 170 แอมป์ ฟังเสียงการอาร์คนะครับจะรุนแรงขึ้น เคาะดูก่อน เดี๋ยวเราจะดูรอยแนวเชื่อมนะ สังเกตว่ารอยแนวเชื่อมจะค่อนข้างต่อเนื่อง อันนี้เป็นเหล็กหนาระดับ เกิน5 มิลนะฮะ นี่เชื่อมได้สบาย ตัวนี้จะเชื่อมไม่ตัดนะครับต่อเนื่อง ที่ทดสอบมาแล้วเนี่ย ระดับครึ่งชั่วโมงไม่ตัดเชื่อมด้วยคนนะครับตัวนี้สามารถเชื่อมด้วยโรบอทได้ โอเค สำหรับเครื่องเชื่อม Qkraft 170 แอมป์นะครับ ก็ มีวางขายแล้วนะครับ ในเว็บ สามารถโทรสอบถามได้
ตัดไหม ลองตัดไหม เจาะทะลุ
เดี๋ยวเราจะลองใช้เครื่องเชื่อม ตัดแผ่นเหล็กนะครับ หนาประมาณ 4 มิล 4 มิล ที่ใช้กระแสเชื่อม 170 แอมป์ ซึ่งเครื่องเชื่อมปกติเขาจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ในการตัดเหล็กนะครับ เราจะลองดู สังเกตว่า มันขาดหายไปเลยนะฮะแหว่งไปเลย เรารับประกันความแรงนะครับ แรงจริงทนจริงอึดจริงครับ
เป็น3 ปี
อ๋อรับตัวนี้รับประกัน3 ปีนะครับสำหรับเครื่องเชื่อม Qkraft อันนี้ก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะฮะ
ถูกไหม